มา ห้องในพี่เม่งเมา
ไปนึง
ข้างบนผมไปแล้ว ยา11อัน
กูจะตาย
ผมไปก่อนนะผมไปก่อน
พี่เม่งยาชั้น2นะ ห้องบน3อัน
กูตายมันมาแล้ว
ว้าวพี่วักไตเฉยเลย
มันอยู่ไหนเปล่าวะที่อู่เหรอ บ้านชั้นพี่บ้านชั้นจะแตกแล้ว
อู่ก็มีนะพี่
โอ้โหมันหน่วงว่ะคุณผู้ชมมันเล่นไม่ได้จริงๆเลยตอนนี้เอาจริงนะผมหน่วงมาก นะครับ
จะทำมั้งนะเพื่อนเก็บเลยพีเตอร์ลอง สวย
ไอตัวชื่อเบอร์อะ
ไปแล้ว
ได้เวลาแล้ววัยรุ่น ได้เวลาแล้ว
ดูดพี่ดูด
โอ้โหมึงไม่ต้องบอกกูลอยนาย
ดูดแล้ว
เฮ้ยบ้านของฉันหัว58เออใช่ไก่หัวเนี่ยตาย
ของชั้นไหน
โอ้โหเต็มเลยนายอย่าเพิ่ง
ผมไม่มี
ล็อก ล็อกไว้ก่อนเนาะน้อง
มียาไหมมียาไหม
มีเก็บกระสุน
มาดิทีละเซตสองเซตกูก็ดิ
เฮียไม่เจ็ดอันทำเฮียอะไร
ตาย
มืดมาร์คมืด
รอ ตัวนอนดีแล้วพี่
ไปดิรออะไร
โอ้โห
เฮียแต่ละปืน
นอนดิเหรอสัตว์ ไอ้บอยตาย
บอยตายแล้วพี่
ตายอีกหนึ่งพี่ เดี๋ยวมาแป๊บนึงเอาของไปเก็บก่อน
ตายไอ้ตัวนึง
เฮ้ย
ตายระเบิดเฮีย
หวยเวล6หัว6กู
เก็บของเล่นนี่ใครเนี่ยโอ้พี่เม้ง เก็บของเล่นพี่เม้ง
เฮียมาร์คมันรอวิชาอะไรวะ โอ้โหตาย
ตายคนนี้
นี่ไงเฮีย
แล้วก็ ไม่มี
โอ้ยวาย
ไอ้หีนี่หิวเด็กนะไอ้ง้อหิวเด็กนะ
อยากเย็ดหีครับ อยากเย็ดหีครับพี่
เข้ามาผมแล้วนะครับทุกคน
เฮ้ยอยากแตกจังอะทำไมหรอ
เขาไปหลังบ้านตำรวจหมดเลยทุกคนหลังบ้านตำรวจไอ้หลังบ้านของฉันเนี่ย เห็นวิธีเฮ้ย เดี๋ยวตัวพบกับ เรียบร้อย
แก๊งทะเลทับปี้
แตกสามกูว่าแล้ว
ข่าวคนเดียวด้วยเด็ก แล้วเขาดีแค่นั้นแหละ
ใครแต่งอ่ะ
ล็อกต่อไป
ไปหนึ่ง
ไปสอง
เขาตึงเขาตึง
กูบอกไอ้ฟาร์มไม่ถูกไอ้เหี้ยมันอยู่ระเบียง
เหี้ยบนตึกยังอยู่เต็มเลยคนน่ะ
เคลียร์ข้างล่างแม่ง4-5 ตัวเมื่อกี้
ตายแล้วตายแล้ว
เอาขึ้นไปต่อได้อยู่
เฮ้ยผมยังอยู่บนตึกนะเฮ้ย ฟังผมนะ ผมยังอยู่บนตึกนะ
ตรงไม้ตัวหลังมันมืด
ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
บนตึกตายหนึ่งนะเฮ้ย
พลังน้ำท่อม สัตว์
บนตึกตายหนึ่งนะ
เหี้ย
แล้วผมจะขึ้นตึกไปไหม
น้ำท่อม
บนตึกตายสองเฮ้ย
สวย
เราไปหกตัวเดียว
พี่ตู้ล่างตึก3 ตัว
เยอะ
ต้นไม้ลอย
ไม่ลงแค่ยอมมาเพื่อน ยอมอ่ะลงไปเลย
ยังอยู่นะเฮ้ย ขึ้นมาที่ใครอ่ะเฟรมเหรอมันอยู่ชั้นสองเฟรมเอาดิเฮ้ยมาเล็บ
เจอ
มาเล็บนี่ข้างหน้าพี่มาเล็บ
เจอเจอ
ลุกมาดิลุกมาดิ
เดี๋ยวผมโดด
ไล่เลยไล่เลย ตายฟาร์มเก็บฟาร์มเก็บ เฮ้ยปิดไม่ได้ขวาขวาพี่บอสเข้ามา
ไม่ปิดประตูไอ้เหี้ย
พี่บอสเข้ามา ขึ้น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 ก่อนขึ้นขึ้น